โอ้งูเห่าตัวเบ้อเริ่มเลย แพลว แพลว งูเห่าเข้าบ้านว่ะ
พ่อน้อย
นู่นนู่นขึ้นมาแล้ว งูเห่างูเห่าเข้าบ้าน
น้อย
งูเห่างูเห่าแล้วแป๊บนึง นู่นนู่นมันจะปีนขึ้นแล้วเงียบๆนะ
เฮ้ยไม่บอก ขึ้นไม้ไผ่เหรอ
มันจะขึ้นต้นไม้แล้วเดี๋ยวเราแป๊บนึง
พ่อเรียกแม่เหรอ
แม่งูเผางูเห่างูเห่า
งูเห่างูเห่า
ไหน
งูเห่างูเห่างูเห่า
นี่นี่ตัวใหญ่อยู่ นี่
อุ้ยน่ากลัวพ่อ
กำลังจะปีนไปบ้านนะลูกไม่รู้ละ
อุ้ยพ่อน่ากลัว
งูเห่างูเห่า
อุ้ยมันจะฉกคนตายใช่ป่ะ
ใช่แถวบ้านนี่ไม่เหลือแล้วเนี่ย
อุ้ยพ่อมันน่ากลัวอย่างเงี้ยแล้วพ่อเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นมันเงาเงาแวบๆเลย
อุ้ย
สัญชาตญาณนะคนเคยหา
มันมาจากไหนอ่ะ
ต้องบอกพี่รุธแล้วพี่รุธอยู่บ้านปะวะ
มีรถอยู่ไหมอ่ะ
จะบอกลุงรถยังไง
นี่มันจะปีนขึ้นต้นไม้ไงฝนมันตก
แผ่แม่เบี้ยเหรอ
ยังไม่ได้แผ่ถ้ามันไม่มีศัตรูมันไม่แผ่
อุ้ยมันทำร้ายคนไหมอ่ะ
หรือไม่ก็โทรให้1669มาจับ
โทรไหม
โทรเลยโทรเลยแล้วแล้ว
บอกคนในหมู่บ้านดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันมาจากป่า
1669เขาจะมาจับเหรอ
เอ้าพวกจับงู
สายโทรฉุกเฉิน แจ้งว่าไงอ่ะ
โอ้มีงูเห่าเข้าบ้าน ช่วยมาจับออกให้หน่อย
ค่ะพอดีมีงูเห่าเข้าบ้านนะคะ1677ขอบคุณค่ะ
ดูมันปีนดิ
1677
โอ้ใบไม้ตรงหัวชัดเจนมากเลย ขนาดอยู่ข้างนอกนี่ยังเห็นชัดขนาดนี้
แม่ครับ
แล้วพ่อเห็นได้ไงวะ
อ้าวเคยหางูมาก่อนมันมองแป๊บเดียวแล้ว
พ่อน้อยครับพ่อน้อยแล้วถ้ามันมองเราล่ะ
มองไม่ได้แล้วลูกดูดิ มัน
มันต้องมีตัวลูกมีอันนี้มันแน่เลยอ่ะ บ้านเรารกไม่ได้นะพ่อ
ก็พยายามทำไม่ให้รกอยู่ เนี่ยมันจะปีนไปบนโน้นแล้ว
ไม่รับสายอ่ะ
ใครไม่รับอ่ะ
โอ้ย
อุ๊ยโทรบอกใครดีอ่ะพี่รุธเหรอ บอกกิ่งเหรอ
เฮ้ยบอกพี่รุธได้อยู่บ้านปะ
ให้กิ่งถาม
เฮ้ย
เบอร์พี่รุธมีไหม
ไม่มีอ่ะพี่มีไหม
แม่ แม่
มี
ฮะพี่ก็กดจุดถ่ายพี่ก็ไอ้นี่เดี๋ยวพาดูให้ไปตรงไหน
ถ่ายไว้ก่อน
แม่ครับโทรหาน้ากิ่งไม่ได้ถ้าน้ากิ่งเข้าบ้านงูฉกน้ากิ่งตายหรอก
กิ่งงูเห่าเข้าบ้านด้วยตรงรั้ว
เนี่ยตัวใหญ่เลยนะ
บอกตัวใหญ่เลยอะรั้วบ้านพี่ข้างบ้านพี่รุธเนี่ยกิ่งโทรบอกพี่รุธหน่อยดิว่าเนี่ยตอนนี้งูเห่ามันกำลังเลื้อยอยู่ตรง
พี่รุธอยู่บ้านไหม
พี่รุธอยู่บ้านไหมอะ เออเนี่ยมันไต่อยู่ตรงต้นคูนบ้านพี่เนี่ยต้นมะกรูดอะ โคตรใหญ่เลยน่ากลัว
มันเข้าไปบ้านพี่รุธแล้วหลังบ้านพี่รุธแล้ว
พี่น้องถ่ายวิดีโอไว้อยู่เนี่ยมันถ่ายมันเลื้อยเข้าไปในบ้านพี่รุธแล้วเนี่ยเลื้อยเข้าไปตรงหลังบ้านพี่รุธละ
ไหนไหนไหน
เออเออ วิไหลลงไปแล้ว